ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสอบกวนะครับการขอใบอนุญาตวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับสาขาวิศวกรรมโยธา นะครับในระดับภาคีวิศวกรนะครับรายวิชานี้ก็เป็น รายวิชาวิศวกรรมการทางนะครับหรือ Highway Engineering นะครับมาดูโจทย์กันในเอกสารคู่มือเตรียมสอบกวเล่มนี้นะครับ ครับโจทย์ถามว่าทางหลวงซึ่งอยู่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะขึ้นต้นด้วยหมายเลขใด นะครับมาดูตัวเลือกกัน นะครับคำตอบที่1หมายเลข1คำตอบที่2หมายเลข2คำตอบที่3หมายเลข3คำตอบที่4หมายเลข4นะครับมาดูลักษณะการอธิบายนะครับ ครับ ระบบหมายเลขทางหลวงนะครับ ทางหลวงที่ขึ้นด้วยหมายเลข1นะครับแสดงว่าเป็นทางหลวงที่มีที่ตั้งอยู่ในภาคเหนือ นะครับทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข2นะครับแสดงว่าเป็นทางหลวงที่ มีที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข3นะครับแสดงว่าเป็นทางหลวงที่มีที่ตั้งอยู่ที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้บางส่วนนะครับ ทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข4นะครับแสดงว่าเป็นทางที่มี ที่ตั้งอยู่ในภาคใต้ นะครับถามว่า ทางหลวงซึ่งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะขึ้นต้นด้วยหมายเลขใด นะครับ ก็ ทางหลวงที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข2นะครับแสดงว่าเป็นทางหลวงที่มีที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับดังนั้นข้อนี้นะครับเลือกคำตอบที่2นะครับก็คือหมายเลข2นะครับ ก็มาดูเฉลยกันนะครับ ครับเฉลยตอบคำตอบที่2หมายเลข2นะครับ ครับก็คลิปวิดีโอ นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับก็มาติดตามดูกันนะครับว่าโจทย์ ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเฉลยเตรียมสอบกวในรายวิชาวิศวกรรมการทางเนี่ย จะมีลักษณะการเฉลยไว้ลักษณะแบบใด นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกันนะครับ